การรับขันเป็นพิธีกรรมอำความเชื่อของคนหลายๆ ภูมิภาค และหลากหลายเชื้อสายอามแต่ถิ่นกำเนิด ซึ่งพิธีวิธีการรับขันนั้นจะขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น แต่ทุกความเชื่อจะสามารถอธิบายได้เหมือนๆ กัน คือการยินยอมให้องค์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผีปู่ย่า ผีเชื้อสาย หรืออื่นๆ สามารถใช้ร่างกายของผู้ที่ทำการรับขันแล้ว ในการเป็นตัวกลาง เพื่อสื่อสารกับบุคคลอื่นเพื่อการบางอย่าง ซึ่งผู้ที่จะสามารถรับขันได้เราจะเรียกกันว่า เป็นผู้ถูกเลือก เลือกให้เป็นตัวกลางเพื่อสื่อสาร ร่างทรงคนทรงหมอดูเจ้าแม่ เจ้าพ่อ ต่างๆ ก็จะผ่านการทำพิธีไหว้ครูรับขันครูมาก่อน และส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกเลือกแล้ว มักจะต้องยอมรับและปฏิบัติตามกฎระเบียบของเทพองค์นั้นๆ ที่ตนเองรับขันมา เชื่อว่าหลายคนคงเคยไปดูหมอดูอามสำนักต่างๆ หรือดูหมอกับร่างทรงกันมาบ้าง ซึ่งจะเห็นว่ามีบางสำนักจะให้เราเข้าไปรับขัน เพื่อให้หายจากโรคที่เรากำลังเป็นอยู่บ้าง หรือเพื่อให้เราสมความปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการบ้าง แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายท่านไม่รู้ว่าพิธีรับขันคืออะไร ทำไมต้องรับขัน รับแล้วจะมีผลอะไรต่อชีวิตเราบ้าง วันนี้เรื่องเล่าเรื่องเหลาจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ โดยคำว่า ขัน ในทางศาสนานั้น เป็นส่วนหนึ่งของการที่เรานั้นแยกออกมาเป็นห้ากอง คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเรียกได้ว่า ขันธ์ห้า หรือขันธ์ทั้งห้านั่นก็คือร่างกายกับจิตใจของเรานั่นเอง การรับขันครู หมายถึง การที่เราสร้างพันธสัญญายินยอมให้ผู้ใดผู้หนึ่ง มีสิทธิ์ในขันธ์ห้าของเรา โดยมีสิทธิ์จะทำการใดกับเราก็ได้ ผ่านขันธ์ห้านี้ แม้แต่จะถ่ายกรรมชั่ว หรือการให้เรารับกรรมแทนทั้งที่ไม่ใช่เวรกรรมของเรา แต่เกิดจากเรารับเวรกรรมแทนผู้อื่น พิธีการการรับขัน คือการนำภาชนะ พร้อมกับเครื่องบูชาต่างๆ อย่างเช่น ดอกไม้ ธูป เทียนห่อด้วยใบตอง หรือไม่ห่ออามที่ครูนั้นบอก ซึ่งก็แล้วแต่ว่าสำนักไหนนั้นจะต้องการแบบไหน ซึ่งโดยแต่ละพานนั้นจะมีเครื่องหมู่บูชาเหล่านี้เสมือนกับเป็นขันธ์ห้าของเรา เมื่อเรานำไปถวายให้ใคร ที่เราต้องการจะเป็นลูกศิษย์เสมือนเป็นการบอกว่า เรานั้นมอบกายถวายชีวิตให้กับผู้นั้นแล้ว โดยทั่วไปนั้น การที่เราจะไปถวายตัวเป็นศิษย์ครูบาอาจารย์นั้น ก็ต้องบอกเกี่ยวกับข้อห้าม ข้อกำหนด ของแต่ละสำนักให้กับลูกศิษย์รับรู้ ทีนี้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าหากเรารับขันจากที่ใดก็ตามเราต้องดูให้ดีว่า คนที่จะรับขันธ์ห้านั้น เป็นคนที่มีคุณธรรมหรือไม่ เพราะว่าคนที่แต่งชุดขาว แต่ไม่รักษาศีลก็มีอยู่มาก ถ้าหากว่าเราไปรับขันจากคนที่ไม่มีคุณธรรม เพราะเขาต้องการที่จะมีบริวารเอาไว้ และในขันนั้นก็อาจจะมีสิ่งที่อัปมงคล ซึ่งอาจจะนำพาความตกต่ำมาสู่ชีวิตของเราได้เช่นกัน แต่พิธีการรับขันร่างทรงแบบเฉพาะเจาะจง ก็มีอยู่หลายแบบหลายกรณีเช่นกัน เชื่อกันว่า ทุกคนที่เกิดมาจะมีเทพประจำตัว คอยคุ้มครองปกป้องรักษา ให้เราอยู่ดีมีสุขไม่มีสิ่งชั่วร้ายมาทำอันตราย แต่ก็ใช่ว่า เทพทุกองค์จะต้องการที่จะทรงร่างของบุคคลทุกคน การจะเป็นคนทรง หรือร่างทรง จะต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากเทพองค์นั้นๆ ให้ปฏิบัติตามภารกิจ หรือคำสั่งที่ได้รับ เป็นสื่อกลางเพื่อการสื่อสารที่ถูกต้อง ใช่ว่าเมื่อรับขันทรงไปแล้ว จะต้องเป็นร่างทรงเสมอไป เพราะในบางกรณีก็เป็นการรับตามธรรมเนียมเพื่อให้เทพองค์นั้นๆ มาบูชา หรือสถิตอยู่กับตัว แต่ไม่ได้ทรงก็ได้ แต่คนที่รับขันทรงมาแล้ว จะต้องทำการบูชาให้ความเคารพ และกราบไหว้บูชา อาจจะมีการบริกรรมคาถาบางอย่างร่วมด้วย หรือของเซ่นไหว้ที่เฉพาะเจาะจง การรับขันจะมีทั้งแบบถูกเลือก และเป็นแบบสืบเชื้อสาย แบบสืบเชื้อสายก็จะเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น บางครั้งอาจจะมีการข้ามรุ่นอยู่บ้าง แต่ก็สามารถพบเห็นได้ หรือบางความเชื่อของท้องถิ่น ที่ผู้ที่สืบสายเลือดทุกคนจะต้องรับขัน หรืออาจจะเฉพาะเจาะจงไปเลยว่า เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เชื่อหรือไม่ว่า พิธีการรับขันก็ใช่ว่าจะเป็นผลดีเสมอไป บางครั้งคำว่ารับขันที่เข้าใจอาจจะเป็นอวิชชา หรือสิ่งชั่วร้ายก็มี แต่อย่างไรก็ตาม ประเทศไทย เราก็มีความเชื่อในเรื่องของการทรงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายใดอาทิชาวอีสาน ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับผีฟ้าชาวเขมร ที่มีความเชื่อในเรื่องการสืบเชื้อสายของประมวล ทางภาคใต้ก็จะมีการนับถือครูมโนรา วันนี้ เรื่องเล่าเรื่องหลอนขออนุญาตนำเรื่องเล่าในบทความ mebelieve.com เกี่ยวกับการรับขันทรง การรับกระถางธูปมาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังกัน เมื่อผู้ถูกเลือกพยายามหนีความจริงไม่ยอมรับขันครู เพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นร่างทรงองค์เทพ หรือคนทรงเจ้านำมาซึ่งความเจ็บปวด และวุ่นวายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ต้อมชายหนุ่มหน้าตาดีร่างกายเป็นชาย แต่มีบุคลิกที่ดูอรชรอ่อนแอนในตอนนั้นอยู่ในช่วงวัยม.5จะขึ้นม.6 ได้ไปเที่ยวงานประจำปีของทางจังหวัดที่จัดขึ้น ด้วยเห็นว่ามีอยู่ตรงจุดหนึ่ง ที่มีคนยืนมุงยืนออกันเยอะมาก ต้อมจึงได้ลองเดินผ่านไปดู แต่ด้วยจำนวนคนที่เยอะมาก จึงทำให้เขามองไม่เห็นอะไรเลย เขาไม่คิดจะยืนรอ หรือไม่คิดจะเบียดฝูงชนเข้าไป แต่ในขณะที่ต้อมกำลังเดินไปทางอื่นเพื่อเที่ยวชมงาน กลับมีเสียงเรียก พร้อมกับผู้คนแหวกทางเดิน ทำให้ต้อมเจอผู้ที่กลางฝูงชน คนผู้นั้นคือ ร่างทรงเจ้าพ่อหลักเมือง ท่านได้เรียกต้อมเข้าไปหา และเอ่ยกับต้อมว่า เมื่อเจ้าอายุครบ 18 ปี เจ้าจะต้องรับขันครู ตอนนั้นต้อมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เฉยๆ เพราะไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆที่ไปด้วยกันต่างก็เชื่อเพราะในงานคนตั้งมากมาย ที่ล้อมรอบท่านไว้ พวกเขาแทบจะไม่เห็นตัวร่างทรงพ่อหลักเมืองด้วยซ้ำ ทำไมท่านถึงเรียกชื่อของต้อม ทั้งชื่อเล่น ชื่อจริง และนามสกุลอย่างถูกต้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อสำหรับเพื่อนๆทุกคน วันเวลาผ่านไปจนต้อมอายุได้ 18 ปีเต็ม เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ต้อมมักจะฝันถึงเรื่องเดิมๆซ้ำๆว่า มีคนจะมาอยู่ด้วย แต่ทุกครั้งต้อมก็ได้ปฏิเสธไป นอกจากนี้ ต้อมก็เริ่มเห็นและสัมผัสเรื่องเหนือธรรมชาติ วิญญาณ ผี และเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า โดยที่ตัวของเขาไม่ได้พยายาม หรือนั่งสมาธิอะไรเลย จนเขานึกถึงคำพูดของร่างทรง เจ้าพ่อหลักเมือง ที่ทักในปีก่อนได้ว่า เมื่ออายุครบ 18 ปี จะต้องรับขันทรง แต่ในเวลานั้นต้อมไม่ต้องการที่จะเป็นคนร่างทรง เขาอยากเป็นคนธรรมดา จึงไม่ยอมรับขันบูชาแต่อย่างใด ถึงแม้ในเวลานั้นจะมีคนทักท้วงต้อมหลายต่อหลายคนก็ตาม ในช่วงเวลานั้น ต้อมเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย ต้องล้มหมอนนอนเสื่อ เป็นว่าเล่น แต่เขาก็ยังไม่ยอมรับ พ่อแม่ของต้อมขอร้องยังไงต้อมก็ไม่ยอม ในที่สุด ต้อมจึงหนีเข้ากรุงเทพมหานคร เพราะคิดว่าหนีมาไกลแบบนี้ทุกอย่างก็คงจะจบ แต่ไม่ใช่เลย เหตุการณ์ยิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้อมต้องอยู่ระหว่างความเป็นความตายหลายต่อหลายครั้ง จนครั้งสุดท้ายที่ต้อมตัดสินใจกลับบ้าน มารับขันทรง เพราะต้อมเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ และก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นภาพที่ต้อมเห็นคือคนเดิมที่ต้อมเจอมาตลอด อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้อาการต้อมสาหัส และไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น กระทั่งพ่อแม่ของต้อมทำเรื่องย้ายต้อมจากโรงพยาบาลกรุงเทพมาอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดบ้านเกิด และต้อมยอมทำการรับขันทรง ไม่ถึง 3 วันอาการของต้อมที่ไม่น่าจะรอดก็หายเป็นปกติ ต้อมจึงเริ่มเชื่อในเรื่องนี้มากขึ้น หลังจากทำการรับขันครู ต้อมก็ไหว้บูชา และเป็นคนทรงมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน ชีวิตการเป็นคนทรงจะว่ายากลำบากก็ได้ จะว่าไม่มีอะไรผิดปกติก็ไม่เชิง แต่สิ่งสำคัญเลยคือการรักษาศีล รักษากฎระเบียบ ไม่ลืมการเซ่นไหว้บูชาองค์เทพของตน ต้อมจะพูดกับคนที่มีชะตากรรมเช่นเดียวกับเขาเสมอว่า เมื่อถูกเลือกแล้ว ต่อให้หนีไปสุดหล้าฟ้าเขียวสุดท้ายก็หนีไม่พ้น ถ้าไม่พร้อมที่จะเป็นร่างทรงเจ้าก็แค่รับขันบูชา แต่ไม่รับซองก็ได้เช่นกัน เรื่องพวกนี้ขึ้นอยู่กับเวรกรรมโชคชะตา เมื่อมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่น ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อ ก็ไม่ควรที่จะลบหลู่ หรือดูแคลนผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาเช่นกัน แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าการรับขันเป็นร่างทรงเป็นเรื่องจริง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ